ครับลูกชายของศักดิ์บัณฑิตลูกพระบาทมาเนี่ยยับยับมา ต่อยใกล้ๆลองตีตีตีมา เพราะว่าคนไทยในตีเข่าเป็นตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับ ของจริงของจริง ดูยายืนการยืนมวยจิ้มมัดจิ้มมัดกันอ้าวอ้าว โดนต่อยหันไปส่งยิ้มให้กับแม่ครับแม่บอกแม่หนูโดนต่อยดูที่อ้าวมา สู้กัน มันจะไปยากอะไรโควิดโควิด โควิดตี โควิดต่อยต่อยอ่ะโอ้ยเอาจริงแล้วอ้าวศักดิ์บัณฑิตน้อยว่าไง ใจดีเหลือเกินมา ดูสิอ้าวยืนล็อกหมัด แม่จ๋าหนูแม่หนูเขาต่อยหนูแม่
อย่าเรียกแรงเดี๋ยวมันตกใจ อย่าเรียกชื่อแรงเดี๋ยวหันมาดูดู
ดูครับการยืนมวย <laughs> ต้องเบรกอ้าวโควิดเตะไม่ถึงขาสั้นไปหน่อยมาเคลียร์ มัวแต่ยืนมองเขาอยู่นั่นแหละ ต้อมเลย <laughs> แยกแยก
เราชก3 นาที
เป็น
1 ยกนะ
มวยอารมณ์ดีครับ ศักดิ์บัณฑิตน้อยไม่สนต่อย1 2 3 4 5ยิ้มครับโดนต่อยหันไปส่งยิ้มให้กับแม่ครับ โอ้ โดนแล้วนี่มา กลัวกันไหนเรามาสู้กันมา มันจะไปยากอะไรล็อกมาตีไม่ตีโอ้ยตีตี
อ้าว มีเข่าด้วย
ครบสูตรครบสูตร
ดูครับเข้าสู่1 นาทีสุดท้าย
อุ้ยอุ้ย ถึงกระโดดศอกศอกศอกเฮ้ยเตะศอกนี่ดูอย่างนี้ดูอย่างนี้โอ้ยไอ้นี่ก็ใจดีเหลือเกินยืนนะครับต่อยอยู่นั่นแหละ มุนแล้วมุนแล้วมุนแล้ว
โอ้กรรมการบอกปวดเอวครับ
โอ้ย
กรรมการบอกปวดเอวครับนักมวยหมดยก
โอ
ปรบมือค้รับปรบมือ ดู
นี่ครับรักใคร่กัน
รับใบคะแนน
เดินไปหาแม่บอกแม่เห็นผลงานหนูไหม
มา
ตาเขียวไปทางแล้ว นี่ยืนการมวย ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กทั้งคู่ครับ ผลการแข่งขันชนะทั้งคู่ครับ